สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะบู Channel มื้อนี้เนาะปะบูอยู่ที่ปากเส <laughs> หายตัวไวแหงเนาะมือหนึ่งอยู่ปากซองมือหนึ่งอยู่ปากเสแต่มือกูบ่อยู่วันเก่าจักเถื่อมื้อนี้เนาะกำลังจะไปอ่าหับน้องนิต้ากับแม่ของนิต้านั่นเอง ซึ่งบักบิ๊กไปจีบสาวอยู่ต่างแขวงแล้วเนาะ <laughs> ไปเลยแล้ว ไปเลยแล้ว แต่ว่าเขามีสมาชิกไปสามตัวเนาะหนึ่งอันนี้ก็ตัวอีกหนึ่งสอง สี่ สี่สี่กับนิต้า เนี่ย อีกตัวหนึ่งก็คือนอนอยู่เนี่ย เนี่ยเขาเมาเขาเมาในน้ำโตทานผสมแดงเขาเมาเขาเมาตอนนี้เขากำลังจะไปทำนิต้าเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่านิต้าสิเป็นเท่าไหร่หลังจากเลิกเรียนหรือว่า เออนางอารมณ์จะดีบ่เดี๋ยวเขาจะพานิต้าไปลิ่นต่อเนาะเออเขาจะพาไปอ่าลิ่นหัวปลาคอนั่นเองเนาะเดี๋ยวเขาจะพาไปถ่ายคู่พานางไปเลาะโอเคเจอกันโอ้อันนี้มันคือตัวอะไรเอ้านี่มันคือหนู
Okay.
ไม่ใช่ มันคือสิงไม่ใช่อ้าวมันคือแมวบ่แมวคือหมา นอนเนาะมึงไหม
Later.
ตาเอนิต้า
กระเป๋า
เอากระเป๋าขึ้นไว้ไว้นิต้ามาแล้ว คือนุ่งสุดงามแท้หึนิต้าคือนุ่งสุดงามแท้
อัตตุกตั
อะตูเออนิต้าคือนุ่งสุดงามแท้นิต้า
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่ป้อนใครแดเอาป้อนใครแดป้อนใครแดอ๋อคำคำละพันกีบไปไหม
โอเค
โอเค <laughs> เดี๋ยวจกก่อนพี่ป้อนข่อยสามคำสามพันเอาคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆคำหน่อยข่อยบ่กินไปไป <laughs> หนึ่งเอาเอาไปพันหนึ่งเอาอีกสองพันคำที่สองไว้ไว้
งั้นหนึ่งเหรอ
คำอีกอีกสองคำอันนี้สองพันสองคำสองคำสุดท้ายหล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 ายหนึ่งสองห้าอ่าอืมเอาไปเอาไปไว้สองเหือน เอาอีกบ่เอาอีกบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมโพแบคือ
<laughs> ตอนนี้อยู่กับผม และนิต้า แท็กกันกันแท็กกันแท็กกัน
เท่แดง
ทุกคนตอนนี้เนาะเฮากะฮอดฮ้านไปเทียมห้อยแล้วตอนแรกว่าเฮาสิไปอ่าเล่นหัวปลาคอเนาะแต่ว่าบัดนี้เปลี่ยนแผนเนาะเพราะว่ามันสิมืดแล้วย่านมันบ่ม่วนหั้นนะเฮามานั่งเล่นนี่ชิลๆก่อนที่จะกลับบ้านกันดีกว่า
โอ้แป๊บนึงดู
ทุกคนและตอนนี้เนาะมีสาวงามมาหาโอ้ยหนังคุณจักแน่ <laughs> นางเอก เอ็ม วี เอ็ม วี อย่าง เอ วี
บ่จื่อแล้วบ่จื่อแล้วโดนแล้ว
นี่เลยเนาะซื้อแมมนะจ๊ะฝากติดตามนะเด้อ
A few moments later.
อันใด
ถ่ายกับเรา
ขอชิทายเจ้า
เราจะ
ขอชิทายเจ้า
เราจะต้องถ่ายกับ
ขอชิทายเจ้า
แต่เขาต้องถ่ายกับ
ขอชิทายเจ้า
แต่เจ้าครับแต่เขาถ่ายกับ
ทายจังได ทายจังไดขอชิทายเจ้าเจ้าชิยิ้มมาเอายิ้มไว้ไว้หนึ่งสอง
แต่เจ้าต้องถ่ายกับเรา
คอยทายน้ำเจ้าคอยอยากทายน้ำเจ้าเจ้าบ่อยากทายบ่
อ้าวแต่ว่าเจ้าคิดว่าแต่ว่าจะนั่งถ่ายรูปน้ำ
คอยอยากทายน้ำเจ้า
อ้าว
คอยอยากทายน้ำเจ้าขอทายน้ำเจ้าบ่ได้บ่หืม
ได้ก็ได้
ได้ก็ได้บ่ <laughs> อันนี้มันยังเจ้าหูจักบ่
ไม่พ่อย
ไม่พ้อยบ่
อันนี้ก็ไม่พ่อย
ไม่พ้อยไม่พ้อยของไผ
พ่อย
ไม่พ้อยของไผอันนี้มันยัง
มัว
กุ๊บ
กุ๊บ
<laughs>
อันนี้ก็กุ๊บกุ๊บดีหลาย
กุ๊บมีลายอันนี้เป็นยังอันนี้เจ้าเอิญยัง
เลือกใส่ไก่
เออ <laughs> หมด <laughs> มอมกันทางออก
Two hours later.
ท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> ยี่ใส่แฟนเจ้าน่ะ
เป็นก็ได้
เอาสาวอหย่างเกาะสาวเมตตา
ตามเป็นตาอยู่ใส่คอย้
เฮ ยเจ้านอกใจค่อย
บ่มีนะ คอยโสดนะคอยมีแต่เจ้าคนเดียวนะ
อ้าเจ้านอกใจค่อย <laughs>
เขาหักแต่เพิ่นเขาก็โทษ
เจ้าตัวค่อย
ลูกของเฮาเนี่ย
<laughs>
ตา ตาสวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแม่กิ้วแฮ่ผมแม่กือแฮ่ผมแอกิ้วแฮ่ผมอากอย
เฮ้ถูกแล้ว
เอาอีกเอ้ยก็รักนะเจ้าตัวนึง
โอ้ยบอกบอกโลดได้คุณไปยาก คอยก็สิบอกพ่อเจ้า พ่อเจ้าบ่เบิ่งมา คอยสิรักเอ้า เข้าใจบอกเจ้าต้องให้เขาวางแผนกันก่อนเนาะ เออแม่ นัว
Later.
นิตาขอคำคมแน่
ใครว่าใจไฟได้ดอกใครเป็นคนงามเขาไม่ได้เป็นเตี้ย Very good.
คอยหักเจ้าผู้เดียว
แล้วนอกใจสาวสาวอย่างก่อน เมตตา แล้วนอกใจสาวเมตตา
บ่ได้เนาะ
ไม่ไรพูดห่างจะดิ คอยเจ้านี่ขึ้นหน้าปก เออ จะเกี่ยมโตเลย
เอาก้อยไปได้นอกเอาเอาก้อย นั่งไก่แล้วมีความสุขหน่อยนึงเอาก้อยไปได้นอก
อาก้อยอาก้อยใจง่ายสิบ่ได้เด้
ว้า ตอนนี้มาก่อนอ้าว
อาก้อย
ด้วย
พูดข้างๆนี่เห็นไหม
เป็นแม่ก็บอกคอยด้วย
สายตาแนมกันลองแนมกันดู เจ้าตัวนี้ขึ้นหน้าปก คอยดูเถอะ
เอาเอาก้อยเอาก้อยหางเดียวใจเดียวไหน
เอ้ยสร้างเมตตาเด้สร้างเมตตาเด้
ไป
Bye.
I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home.